โอเคครับอ้าวหัดแล้ว <laughs> วันนี้ครับ ผมจะมาสอนเรื่อง <coughs> นี่ครับ อืม สำหรับคนที่ ซื้อ <coughs> จอยสติ๊กมานะครับ แต่ ไม่รู้ว่าจะใช้โปรแกรมไหนในการ เล่นเกมดี เฮ้ย ใช้โปรแกรมไหนในการเล่นจอยสติ๊กดี ผมจะมาแนะนำโปรแกรมนี้นะครับ เนี่ย <laughs> เนี่ย โปรแกรมนี้นะครับ <coughs> ชื่ออะไรไม่รู้ วิธีง่ายๆครับ ตอนแรกมันจะไม่มีอะไร มันจะไม่มีอย่างนี้ครับ ผมตั้งเอง โอเค ให้เราคลิกไปที่นี่ แล้วก็เขียนชื่อเลย เขียนชื่ออะไรก็ได้ อย่างเช่น เออ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็กดโอเคไป ทำตามผมนะครับ อืม แล้วเราก็ ดูเกมว่าเราจะเล่นเกมไหนที่จะใช้จอยสติ๊กเล่น สมมุติผมจะเล่น เออ คอดอฟฟินกัน อ้าว อืม อืม รอสักครู่ครับ สมมติผมจะเล่นดราก้อนบอล บูดูเทนไคชิสามครับ ผมก็ต้องดู ผมก็ต้องรู้ก่อนว่าตัวบังคับของดราก้อนบอลบูดูเทนไคชิสามนี่มันบังคับยังไงครับ อย่างเช่น ไปข้าง ซ้ายก็ซ้ายไป ทำตามที่มันบอกครับ หรือเกมจะ W หรือ S หรือ A หรือ D ก็ได้ครับ ก็ทำตามมันไป อันนี้คือลงแล้ว อันนี้คือไปซ้ายขวา ทำตามมันให้หมดครับ ทำตามลูกศรมัน บางเกมมันก็ W ครับ ถ้าไปข้างหน้า หรือบางเกมอาจจะไปอย่าง อื่นก็ได้ อย่างเช่น God of War เนี่ย เนี่ยครับ อย่างเงี้ย โอเค ตั้งไปต่อ โอเค มาถึงจุดนี้แล้วครับ จุดที่จะให้เราเลือก ว่าเราจะเอาปุ่มไหนเป็น เอ้ย ยังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อะไรอย่างเงี้ย ให้เราตั้งครับว่าเราอยาก ให้เราตั้งนะครับ ว่าเรา อยากจะให้มันเป็นตัวไหนใน คีย์บอร์ดนะครับ อ่า อย่างเช่น ดราก้อนบอลบูดูเทนไคชิสามนี่ อืม X นี่คือพุ่ง ส่วน X ก็คือ ต่อยครับผม แล้วก็ S คือ ปล่อยพลังแบบเล็กหรือไงวะ <laughs> จำไม่ค่อยได้ แล้ว D ก็คือ ชาร์จพลัง ส่วน Enter ก็คือ ไอ้นั่นแหละ <laughs> ผมบอกไม่ถูก ขี้เกียจบอก K ก็คือเปลี่ยนร่าง ตามที่เราจำได้นะครับ อืม พอตั้งเสร็จแล้ว เราจะทำไงต่อ อ่ะ ก็แค่นี้แหละครับผม แล้วคุณก็เสียบจอยสติ๊ก แล้วคุณก็ลองเล่น เกมที่คุณอยากเล่นดู โอเค จะให้ผมทดสอบก็ยังไงยังไงอยู่ <laughs> คุณก็ลองเอาไปทดสอบเองได้เองเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบายใหม่ตั้งแต่แรกเลยแล้วกันนะครับ วิธีแรกนะครับ ให้เรากดไปตรงนี้ แล้วก็ เราจะตั้งชื่อยังไงก็ได้อะสมมติเนี่ยอะมัวๆเนี่ย <laughs> แล้วก็ตั้งลูกศร ซ้ายขวาบนล่าง ทำตามมันให้หมดเลยครับ จัง จังหวะนี้ <laughs> ที่จริงผมก็ก๊อปมา จากเขานะครับ ต้องขอบคุณ แต่ <laughs> ผมลองเอามาดัดแปลงเป็น เล่นกับเกมอื่นได้บ้าง อย่าง โปรแกรมนี้เอาไปใช้กับ ฟีฟ่าก็ได้นะครับผม ทำตามนี้แล้วเราก็ตั้งปุ่มที่เราอยากตั้ง ตัวหนึ่งเราจะให้ สมมติ God of War แล้วกันนะครับ อืม สมมติ God of War A คืออะไรวะ <laughs> ช่างมันจะตั้งไป A S Q W R เฮ้ย E E มา R R ด้วยมั้ง อืม แล้วก็ Enter เพื่อดูของ G เพื่อกระโดด แล้วก็อะไรต่อ แล้วคุณก็ไปตั้งเองนะครับ สำหรับนี้เป็นจอยสองนะครับ จอยสอง ตั้งเหมือนจอยหนึ่ง เนี่ย ตั้งไป อ๋อ อันนี้เอานี้นะ อันนี้เอานี้ อันนี้เอานี้ สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ โปรแกรมนี้มัน ต่อได้สองจอย โปรแกรมนี้มันทำงานร่วมกันสองจอยได้เลยครับ ความพิเศษของ อันโปรแกรมนี้ก็อย่างนี้แหละครับผม เราก็ตั้งไป จอยสองเราจะเอาไง เอาไง อันหนึ่งก็ตั้งไป ตั้งไป ตั้งไป จนเสร็จ ผมก็จะมาสอนแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมาก อืม ดูแล้วก็อย่าลืมกด ซับซับ เอ้ย ถูกใจนะครับผม บายแล้วครับผม